Disruptive Technologies คือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลก และทำให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไป และการ disruption ที่ใหญ่ที่สุดได้เกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในปี 1975 เมื่อมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวหรือ PC ครั้งที่ 2 ในปี 1990 เมื่อโลกเรามีอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและแบ่งปันข้อมูลจำนวนมหาศาลจากที่ใดในโลกก็ได้อย่างทันที และในตอนนี้บล็อกเชนซึ่งเป็นเหมือนชั้นที่ 2 ของอินเทอร์เน็ต บล็อกเชนคือระบบการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจาย โดยทุกคนในระบบจะมีข้อมูลชุดเดียวกัน แต่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยพลการ ซึ่งทำให้การเก็บและแบ่งปันข้อมูลโปร่งใส ตรวจสอบได้ และปลอดภัยจากการถูกแทรกแซงหรือการแฮ็ก การประยุกต์ใช้บล็อกเชนยังมีความยืดหยุ่นอย่างมาก ทำให้มันสามารถที่จะ disrupt ทุกอุตสาหกรรมบนโลกนี้ได้ และนี่ไม่ใช่เรื่องของอนาคต เพราะทุกวันนี้บริษัทยักษ์ใหญ่จากหลากหลายอุตสาหกรรม ได้เริ่มนำระบบบล็อกเชนมาใช้เพื่อพัฒนาธุรกิจของตัวเองแล้ว และต่อไปนี้คือสิ่งที่บล็อกเชนกำลังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกของเรา 1. อุตสาหกรรมธนาคารและการเงิน บล็อกเชนทำให้คนจากทั่วทุกมุมโลกสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ ซึ่งรวมไปถึงคนในประเทศโลกที่ 3 นอกจากนี้บิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีเหรียญอื่นๆ ก็ใช้ระบบบล็อกเชนทำให้คุณสามารถโอนเงินไปได้ทั่วโลกอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ด้วยค่าธรรมเนียมที่ต่ำ เพราะไม่ต้องมีคนกลาง และธนาคารชั้นนำจากหลายประเทศก็ได้เริ่มนำบล็อกเชนมาใช้พัฒนาระบบของตนเองแล้ว 2. อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งสามารถใช้บล็อกเชนในการติดตามและโอนถ่ายความเป็นเจ้าของของที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว และยังทำให้การถือครองแบบ fractional ownership ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมสำหรับคอนโดเป็นไปได้อีกด้วย อีกทั้งยังมี asset token ที่สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นที่ดินหรือทรัพย์สินได้ 3. การบริหาร supply chain เมื่อใช้ร่วมกับ Internet of Things บล็อกเชนสามารถเก็บข้อมูลในทุกๆ ขั้นตอนการผลิตและจำหน่ายได้อย่างถูกต้องและโปร่งใส ในขณะที่ข้อมูลนั้นจะไม่มีใครหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งมาแอบแก้ไขได้ ทำให้ผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้ว่าจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ โดยเฉพาะอาหารซึ่งต้องการทั้งความสด สะอาด และปลอดสารพิษ 4. อุตสาหกรรมการแพทย์และโรงพยาบาล เนื่องจากบล็อกเชนสามารถใช้เก็บประวัติการแพทย์อย่างครบถ้วน และข้อมูลจะถูกแชร์ให้ทุกๆ โรงพยาบาลแบบเรียลไทม์ จึงทำให้คนไข้ได้รับการรักษาอย่างแม่นยำและรวดเร็ว 5. อุตสาหกรรมที่มีตัวกลาง เพราะบล็อกเชนสามารถสร้างสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างผู้ให้บริการกับผู้ใช้บริการได้โดยตรง โดยไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สามารถแก้ไขสัญญานั้นได้ โดยไม่ได้รับการยินยอมจากอีกฝ่าย จึงทำให้ไม่ต้องมีคนกลางคอยเก็บค่าธรรมเนียม ซึ่งนี่จะใช้ได้กับทุกอุตสาหกรรมที่ใช้ตัวกลาง เช่น อุตสาหกรรมโรงแรม และการขนส่งหรือแท็กซี่ นอกจากนี้บล็อกเชนก็ยังสามารถประยุกต์ใช้ได้กับสิ่งต่างๆ ได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ การประกันภัย การเก็บข้อมูลออนไลน์หรือบนคลาวด์ การบริจาคและกิจกรรมการกุศล การบริหารและแบ่งปันพลังงาน การยืนยันตัวตน การตรวจสอบลิขสิทธิ์ และการระดมทุนต่างๆ เป็นต้น และด้วยเหตุผลเหล่านี้ที่ Bitkub เราจึงเชื่อว่าบล็อกเชนจะสร้างอนาคตที่ดีกว่า และทุกอย่างที่มีมูลค่าสามารถ digitize ได้ เราจึงก่อตั้งบริษัท Bitkub Capital Group Holdings จำกัด ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 บริษัทย่อย คือ บริษัท Bitkub Online จำกัด บริษัท Bitkub Blockchain Technology จำกัด
ไทยบล็อกเชนฮับ เอดูเคชั่นเซ็นเตอร์
และ
Bitkub Investing Arm
โดยมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อสร้าง Blockchain Ecosystem ที่ใหญ่และสมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทย ทุกวันนี้ผู้คนส่วนใหญ่ยังอยู่ใน Physical World หรือโลกออฟไลน์ และเราจะเป็นตัวช่วยให้ทุกคนสามารถก้าวเข้าสู่ Digital World หรือโลกออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย โดย Bitkub Blockchain Technology จะช่วยสร้างโลกดิจิทัลให้สมบูรณ์และน่าอยู่ยิ่งขึ้น โดยการช่วยองค์กรหรือภาครัฐพัฒนาระบบบล็อกเชนและออกเหรียญคริปโตเคอเรนซีใหม่ๆ Bitkub Online จะมีหน้าที่สร้างสะพานเชื่อมระหว่าง 2 โลก โดยการเป็นศูนย์กลางให้คนสามารถครอบครองทรัพย์สินดิจิทัลได้โดยการซื้อขายและแลกเปลี่ยน
ไทยบล็อกเชนฮับ เอดูเคชั่นเซ็นเตอร์
สร้างความรู้ความเข้าใจให้คนพร้อมและต้องการที่จะข้ามสะพานมาสู่โลกดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้าย
Bitkub Investing Arm
จะช่วยลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับบล็อกเชนเพื่อให้มาช่วยกันสร้างโลกดิจิทัลให้สมบูรณ์และมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อ
อนาคตที่ดีกว่า
แล้วคุณล่ะ พร้อมสำหรับบล็อกเชนหรือยัง